ปุริมาริสังราชาตตระโทปสาสติคันธพานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาปิตัสสะภาโวธมานามหปลาอิทิมันโตทุติมันโต วันวันโตยสัทธิโนโมธมานาทังสุ ทักขินันยริสังราชาวิรุณโหตัปสาสติกุมพันธานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาปิตัสสะภาโวธมานามหปลาอิทิมันโตทุติมันโต วันวันโตยสัทธิโนโมธมานาทังสุ ปัจฉิมันยติสังราชาวิรูปโควสาสตินาคานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาปิตัสสะภาโวธมานามหปลาอิทิมันโตทุติมันโต วันวันโตยสัทธิโนโมธมานาทังสุ อุตรันติสังราชากุเวโรตัปปสาสติยคานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาปิตัสสะภาโวธมานามหปลาทิมันโตทุติมันโต วันวันโตยสติโนโมธมานาทังสุ ปุริมาริสังทตัลลโททักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิรูปโคโกเวโรตรังดิสัง จัตตารโรติมหาราชาสมันตาจตุโลติสาทัทันลมานาทังสุ สักขีกามีจรูปีคิริสิขรตติจันตริเควิมาเนย ทีปีระเทจคามีตรวนะกหเนเคหะวัทุมหิเคเต อุมาจายันตุเทวาชละทละวิสมยขะคันทัพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวระวาจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวะนกาโลอยัมภทันตาธัมมสวะนกาโลอยัมภทันตา ธัมมสวะนกาโลอยัมภทันตา